สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ ขวัญก็จะพามาดูรถนะคะ Ford Ranger ค่ะ 4 ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหลังขวัญนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ ด้านหลังขวัญนะคะ คันนี้ค่ะจะเป็นโมเดลปี 2021 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดในขณะนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเรามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,200 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และเจ้าคันนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยค่ะ นั่นคือระบบป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับระบบออกตัวที่ทางลาดชันนั่นเองค่ะ ยังไม่พอค่ะ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับคำสั่งภาษาไทยนะคะ คันนี้นะคะ ภายในของเราก็มีเบาะหนังมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ในส่วนของราคานะคะที่ราคาคันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ที่ขวัญนำมาโชว์ในวันนี้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 854,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ 899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ รับรองค่ะ ซื้อรุ่นนี้นะคะ คุ้มจริงๆค่ะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ว่าขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงให้ขวัญด้วยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าไหมคะว่าคันนี้ค่ะ ขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเราก็แต่งเอาใจสายออฟโรดเลยค่ะ เปลี่ยนกันชนหน้าเหล็กนะคะของแฮมเมอร์ให้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะคะ มีตัวอักษรค่ะ FORD ค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีดำนะคะ เพื่อให้ match กับสีรถของเรานั่นเองค่ะ ด้านข้างไฟตรงนี้นะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อไฟหน้าให้นะคะ เพื่อให้ไฟหน้าสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดขึ้นมาบนฝากระโปรงนะคะ สกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ด้านหน้าสวยงามแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะคะ มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เราจะไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวรถเราเป็นรอยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อ ลายดอกไม้นะคะ ขอบ 16 ค่ะ มาพร้อมกับยางฮันคุกนะคะ รุ่น AT2 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางสำหรับ วิ่งที่บนถนนเรียบแล้วก็บนทางขรุขระนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะ เกาะถนนดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ ดูกันต่อมาเลยนะคะ ถัดมาค่ะขาดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้เราช่วยป้องกันไม่ให้รถเป็นรอยขณะที่เราเปิดรถนะคะ นั่นก็คือข้อมือเปิดนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ เป็นกันสาดข้างนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาค่ะ สีดำด้านสวยงามเลยค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะตัวนี้นะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะของแฮมเมอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวตะแกรงใส่ของด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ขวัญบอกแล้วว่าเราแต่งเอาใจสายออฟโรดสายแคมปิ้งจริงๆค่ะ มีที่ใส่ของด้วยเนาะเวลาเราไปแคมปิ้งกันค่ะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ใส่เป็นข้อไฟท้ายให้นะคะ ส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นข้อมือเปิดตรงนี้ให้ค่ะ เดิมเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อมือเปิดให้นะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ขวัญจะเปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กให้ค่ะ เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับตัวลากเรือตัวนี้นะคะ พร้อมกับไฟนะคะ ด้านท้ายค่ะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ตัวลากจูงสีแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ ที่ขวัญถอดทั้งหมดนะคะ ขวัญก็ใส่คืนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะคะ เราก็จะบรรทุกไปให้แบบนี้เลยนะคะ เราไปดูภายในกันต่อดีกว่านะคะ ว่าภายในตัวโมเดลปี 2021 ตัวนี้ค่ะ เรามีอะไรให้บ้างนะคะ มาเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ภายในตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเบาะหนังมาให้นะคะ จากโรงงานฟอร์ดค่ะ เดินด้ายสีดำแล้วก็มีลายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ แถมยังมีบริการช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุนะคะ และที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขวัญว่า เห็นแล้วก็ต้องมีคนอยากได้ชุดแต่งแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อผ่านขวัญได้ค่ะ ที่เบอร์ที่โชว์อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ 0946599596 นะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือเรื่องโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำค่ะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ หรือว่าอยากได้ชุดแต่งสวยๆแบบด้านหลังขวัญแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามขวัญได้ค่ะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถจองออนไลน์กับขวัญได้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงโอนเงินจองผ่านบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ มีบริการค่ะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ และส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ จองรถกับขวัญนะคะ ไม่ต้องกลัวโควิดค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางให้ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะเอาชุดแต่งสวยๆมาให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ